สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดลำพูนเหมือนเดิมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่โบราณสถาน กู่ช้างกู่ม้าจังหวัดลำพูนกันนะครับจะไปดูบรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูข้างในกันแล้วกันครับนี่จุดแรกที่เราเข้ามาเห็นก็คือ จะมี ช้างครับลูกช้าง สองตัว
จึงเดินทางต่อไป เจ้าผู้ครองนครหริภุญชัยคนต่อๆมา
บรรยากาศร่มเย็นครับนี่ต้นไม้เยอะด้วย
จนถึงผู้ครองนครหริภุญชัยองค์สุดท้าย พลตรีเจ้าจักรขจรศักดิ์
นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับมีมีมี
ก็ทรงไปปฏิบัติพิธีกรรมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทุกๆปี
มีอยู่
ในวันสงกรานต์
บรรยากาศ
ปีใหม่ นอกจากจะเป็นที่เคารพสักการะของชาวลำพูน
นักท่องเที่ยวนำเครื่องไหว้ เพื่อที่จะมาแก้บนหรือว่าบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ นี่ ก็จะมีหัวหมูก็จะมีธูปเทียนดอกไม้เป็นกล้วยนะครับ ก็จะมีอ้อยมีอะไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกัน
เจ้าพ่อกู่ช้าง
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ หอชัย เจ้า พ่อ กู่ช้างนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในด้วยกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง บรรยากาศก่อนเข้าจุดแรกที่เราพบก็จะประมาณจะมี ลูกช้าง ที่แกะสลักลูกช้างนะครับ ผมพาท่านผู้ชมข้างใน โอเค นี่ครับท่านผู้ชม
หินของช้าง
ด้านในก็จะ
ที่ก่อขึ้นไว้สำหรับบรรจุของควรบูชา
เย็นครับข้างในจะเย็นหน่อย
ที่ระลึกของบุคคลที่นับถือเป็นต้น ที่ที่บรรจุอัฐิของเจ้าผู้ครองนคร และราชวงศ์ลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง น่าน และของคนทั่วไป ก็เรียกว่าที่กัน เป็นภาษาของชาวเหนือที่เข้าใจกันดี ในบรรดา
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ช้างเขาบอกว่า
ที่เป็นศิลปะโบราณสถาน แสดงถึงความรุ่งเรืองปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้
ลอดท้องช้างได้ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปลองลอดท้องช้างดู
พระนางจามเทวี
แล้วกันครับ
เจ้าหญิงผู้ครองนครจามเทวีทรงได้เป็นกษัตรีองค์แรกที่ขึ้นปกครองบ้านเมือง
ไป
ย่อมจะเป็นที่สนใจของเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ พระนางจามเทวี ทรงเห็นภัยในข้อนี้ จึงได้วางแผนยุทธศาสตร์ เพื่อคุ้มครองบ้านและคุ้มครองพระนางเอง ทรงจัดให้มีกองทัพขึ้นที่เข้มแข็งทั้งสามเหล่าทัพ อันได้แก่ กองเดินเท้า กองม้า และกองช้าง ในบรรดาช้างศึกของพระนาง ได้มีช้างเชือกสำคัญ และแปลกประหลาดมหัศจรรย์อยู่เชือกหนึ่ง ชื่อช้างผู้กับงาเขียว คือช้างพลายสีน้ำครั่ง และมีงาสีเขียว เป็นช้างที่อยู่ในป่า แล้วก็มาสู่โพธิสมภารของพระนางจามเทวีเอง พระนางจึงได้จัดไว้เป็นช้างสำหรับนำโขลงช้างศึกออกรบ ชนะอริราชศัตรูคู่กำแหงที่ใคร่จะได้พระนางไปเป็นมเหสี ขณะที่มีศึกเหนือเสือใต้เกิดขึ้นครั้งใด ช้างผู้กับงาเขียว จะเป็นช้างนำโขลงช้างศึกบุกตะลุยเหยียบย่ำทำอันตราย แก่ข้าศึกจนไม่มีใครกล้าจะต่อกรได้ พระนางจึงได้ครองความเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครหริภุญชัยตลอดมา
ท่านผู้ชมบรรยากาศโดยรอบของ
ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อกู่ช้าง
กู่ช้างกู่ม้าโบราณสถานของจังหวัดลำพูนก็
นับเป็น
มีประมาณนี้ครับนี่
เป็นที่สักการะบูชาของชาวหริภุญชัยและบ้านเมืองใกล้เคียงมา
ใหญ่มากครับ เป็น ที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดลำพูนนะครับ
ถ้าย้อนไปในอดีตถึงสองร้อยปี
นี่ครับ ก็จะมี
ส่วนใหญ่
กู่ข้างๆด้วยครับ
กู่ช้าง
นี่กู่ม้า
จะยกไปช่วยเหลือเจ้าผู้ครอง
นี่ครับจะมีป้ายบอกว่ากู่ม้า
เช่น
นี่ครับ
บร
อยู่ข้างๆกันกับกู่ช้างครับ
เมือง นคร
กู่ม้า
กับอริราชศัตรู
อันนี้กู่ช้างครับกู่ช้างจะดูใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ของพระนางไทย แล้วจะต้องเดินทางไปสำรวจบริเวณ
บรรยากาศ ก็จะมีหมอดูครับนี่
เอาอาวุธ
มาดูดวงดูอะไรให้กับนักท่องเที่ยวที่ แวะผ่านเข้ามา
ไปเข้าไป
เที่ยวกู่ช้างกู่ม้าครับ
มีอาจารย์อาคมการีมอญ
จะมีห้องน้ำครับซีกนู้นจะเป็นห้องน้ำ
ตอนเดชะอำนาจของเจ้าพ่อกู่ช้าง
เข้าได้ ถ้าท่าน ผู้ชมท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่ กู่ช้างกู่ม้าจังหวัดลำพูนกันนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นด้วย นี่ครับภาพ ภาพโดยรวมก็นี่ บริเวณข้างหน้านี้ก็จะเป็นที่ขายว่าบูชาดอกไม้เพื่อที่จะไหว้บูชากู่ช้างกู่ม้าครับที่อยู่บริเวณตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชม
จึงเดินทางต่อไป
โอเคครับท่านผู้ชมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการมาเที่ยวกู่ช้างกู่ม้าของผม ที่จังหวัดลำพูนกันวันนี้ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางเรานะครับขอขอบคุณ กับท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันจนถึง จบคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับจะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนไปกินอะไร ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ